เปิดตัวแล้วนักร้องดังโพสต์ภาพคู่สาวพ่อแม่ไฟเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel นะเช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสักทีสำหรับนักร้องหนุ่มหล่ออย่างเจ้านายจินเจษฎ์วัฒนศิลป์ลูกชายสุดหล่อของพ่อเจเจตรินและแม่ปิ่นเกตมณีนั่นเองหลังจากที่ พา ควงสาวไปสวีทถึงอเมริกาล่าสุดเจ้านายก็ได้ออกมาอวดภาพคู่แฟนสาวผ่าน ไอ จี ส่วนตัวซึ่งสาวข้างกายนั้นก็คือเนเน่แฟนสาวนอกวงการสุดแซ่บที่เพิ่งคบหาดูใจกันมาได้สักพักใหญ่ๆและเจ้านายก็ได้พาไปเปิดตัวกับครอบครัวมาแล้วซึ่งแน่นอนเลยครับว่าครอบครัวของเจ้านายก็ไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว